วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ map Grow A Garden นั่นเองนะ ก็จะเป็นสคริปต์ของทางค่าย Luna Hub นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสคริปต์ตัวนี้เลยนะ หน้าต่างแบบนี้เลยนะ ก็จะมีในส่วนของทางด้านหมวดหมู่ต่างๆ มากมายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Export Auto Climb Speed อะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นของหมวดหมู่ฟาร์มนะครับผมก็มีให้เราเลือกใส่ต่างๆ มากมายนะ Auto Plant Mode ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก็สามารถมาเลือกดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของทางด้าน Seed Shop ต่างๆนะครับผมการ auto ซื้อ auto craft ของต่างๆนะ แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของทางด้าน Inventory นะก็จะบอกเราทุกอย่างเลยนะ อันนี้ก็มีอีเวนต์ก็มีอีเวนต์อัปเดตใหม่ อีเวนต์ Dino ด้วยนะครับผมก็สามารถเลือกวัตถุดิบแล้วก็craft Dino Enter Wait ได้เลยนะครับผม นี่เลยก็สามารถมีตามนี้เลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะมีก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะ ก็จะเป็นพวก teleport ต่างๆ มากมาย E S P การมองต่างๆนะครับผม อ่ะก็มีแบบ Open U I ต่างๆ ด้วยนะ แล้วก็มีการ Boost F P S ด้วยนะครับผมก็ทำให้ลื่นขึ้นนั่นเองนะ พอจะทำสคริปต์นะก็รอ ห้า วินะครับผมมันก็จะทำการ Boost ให้นั่นเองนะครับ ก็มารอดูผลกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ก็เริ่มกำลัง boost แล้วนะ นี่เลยก็จะเป็นแบบว่าภาพแบบอ่ากากลงนั่นเองนะ ก็ทำให้เครื่องมันแบบลื่นขึ้นนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นการ boost เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมก็ลื่นขึ้นอยู่นะ ก็สำหรับใครที่อยากได้สคริปต์ตัวนี้เนี่ย สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้มาเอาสคริปต์กันได้เลยนะครับ